สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับผม
มาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพามาดูรถ Camry สวยๆ ขาวๆล้วน
ใช่
นะครับ
ขาวอวบยาวใหญ่ต้องที่นี่ไง THOR AUTO นะครับนะเป็นไงรถสวยวันนี้จัดให้เลย
จัดไป
Toyota Camry Hybrid 4 คันนะ
ถูกต้อง
ครับมีทั้ง Hybrid Navi มีทั้ง Hybrid Premium นะครับ ใครสนใจนะครับ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับนะ
และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมพาดูตั้งแต่คันแรกเลยแล้วกัน
จัดไป
นะฮะ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่ครับ ไมล์94,000 โลสำหรับ 2.5 ไฮบริดปี 2019 สีขาวสวยๆ อวบๆนะครับผมนะ รถสวยๆ เดิมๆ จากโรงงานประวัติศูนย์ไมล์แท้ตรวจเช็คตรวจสอบได้นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นตัวรองท็อปตัวไฮบริดนะครับผมนะ กระจังหน้าก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับหนึ่งเส้นตกแต่งด้วยสีดำเงาแบบ piano black ครับ ไฟหน้าคู่เดิมจากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์ครับ ตกแต่งด้วยไฟ daytime running light และไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นไฟ daytime อ่ะเป็นไฟ LED เหมือนกันครับ จะอยู่ในโครมเดียวกันเลยนะฮะ เซ็นเซอร์หน้า 2 จุดครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับผมนะ ส่วนยางได้เป็นยางมิชลินครับ ปี 2022 นะฮะ รถสวยๆ โครงสร้างเดิมๆครับ คันนี้ได้หลังคาซันรูฟด้วยนะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย ภายในโทนสีดำล้วนครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัยหนัง multifunction ครับ มีแอร์แบ็ก7ใบ มี cruise control มี paddle shift ครับ เลขไมล์94,000 โล ปุ่ม Engine Start หน้าจอเดิมโรงงาน Air Duo Zone ครับ เกียร์ออโต้ CVT 8 สปีดนะรุ่นนี้นะครับ เบาะหลังสวยๆ เนียนๆ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยยับครับ ส่วนไฟท้ายเนี่ยได้เป็น Full LED เลย กล้องถอยหลังติดตัวรถมีให้เซ็นเซอร์ท้าย 4 จุดครับผมนะ ใครที่สนใจคันนี้ครับ 899,000 บาทเท่านั้นครับ ติดต่อมาได้เลยนะฮะ และคันด้านซ้ายมือผมคันนี้เป็นตัวท็อปสุดครับ 2.5 Hybrid Premium ปี 2019 จด 20 ครับ คันนี้เลขไมล์126,000 โล ไมล์น้อยที่สุดสีขาวที่ผมมีนะครับ โครงสร้างนะครับเหมือนกับตัวไฮบริดธรรมดาเลยนะครับ แต่ว่าได้ออปชั่นเสริมเติมเข้ามานะครับออปชั่นเยอะมากนะครับสำหรับตัวท็อปนะครับนะภายในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำเหมือนกันนะจะเป็นโทนสีดำเหมือนกันเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัยหนัง multifunction แอร์แบ็ก10 ใบรอบตัวรถครับ มีระบบล็อกเลน มีระบบช่วยเบรกนะครับ Adaptive Cruise Control มีให้ครบถ้วนนะ แล้วก็ตัวเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 9 นิ้วนะครับ เครื่องเล่นได้เป็น JBL Air เนี่ยเป็น Triple Zone เลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยสามารถปรับอากาศหรือว่าปรับลมได้ด้วยนะครับผมนะ คันนี้เนี่ยผมขายอยู่ 959,000 บาทเท่านั้นครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะ เบาะด้านหลังเนี่ยมีปุ่ม control ปรับเบาะนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งคันเลยนะ แอร์ตู้หลังมีให้ครบถ้วนครับ ตัวพรีเมียมม่านหลังไฟฟ้า มีให้ครบครบเต็มๆนะ 959 คันนี้สอบถามมาได้เลยครับผม
สเปคไม่แตกต่างกันนะครับกับคันที่น้องรีวิวไปนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium Premium ทั้งคู่นะครับ แต่วันนี้ผมจัดโปรโมชั่น 1 คัน 1 คันเลยนะ จัดโปรโมชั่นแบบพิเศษเลย Toyota Camry Hybrid Premium ป้ายแดง 1799 วันนี้ผมเสนอขายคันโปรโมชั่น 899,000 บาท นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคันไหนนะ คันแรกคันนี้ก็คือ Premium นะครับ ดูจากโลโก้ด้านหน้านะครับทะเบียน 4046 นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลนะครับ เป็นตัวท็อปสุดพรีเมียมนะครับ ออปชันไม่ต้องพูดถึงนะครับ Blind Spot Traction Control นะครับ Lane Keep Adaptive Cruise Control ม่านหลังไฟฟ้า ม่านข้างนิรภัยมีให้หมดทั้ง 2 คัน นะครับ คันนี้ไมล์140,000ใครสนใจก็รีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ รถทุกคันนะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์1ปี ประกันแบตเตอรี่ 10 ปีครับ ประกันแบตเตอรี่ 10 ปีนะครับนะ ใครสนใจก็ ติดตามได้เลยนะ สอบถามได้ แล้วก็คันนี้เลยเป็นคันไฮไลท์โปรโมชั่นนะครับ คันนี้ นะครับ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาท เพราะอะไร 899,000 บาท เพราะว่าผมจัดโปรไง เพราะว่าผมจัดโปรไงคันนี้นะครับ ใครสนใจนะวันนี้จัดสีขาวแบบขาวๆอวบยาวใหญ่ให้หมดเลยสีขาวทั้งนั้นนะครับ คันนี้ 899 นะครับ ไม่ด้อยไม่ด่างนะ ไปดูกันเลยนะด้านหน้าไฟโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกเป็น LED เซ็นเซอร์หน้า 2 จุด ล้อแม็กขอบ 17 นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ นะมีไฟเลี้ยวตรงปลายแล้วก็มีระบบ blind spot ข้างใน แล้วก็คันนี้ก็มีซันรูฟให้เรียบร้อยนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ รับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับ พร้อมหลังคาซันรูฟเลขไมล์190,000พวงมาลัย full multifunction นะครับ หน้าจอนะวิทยุเป็น JBL ทั้งชุด นะครับระบบโหมดการขับขี่ 4 โหมดนะ wireless charge มีแอร์ที่เบาะมีทุกอย่างที่ต้องมีนะครับ วันนี้อยู่กับรถหรูจัดโปร 899 ครับ มีที่ control ที่แขนให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้สำหรับตัวพรีเมียม ตัวเบาะเป็นมิกกี้เมาส์ม่านหลังไฟฟ้าม่านข้างนิรภัยมีให้หมด นะครับสำหรับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับกับ Toyota Camry นะครับ ทั้ง 4 คันในวันนี้นะ ผมบอกเลยว่า ราคาเริ่มต้น 899 มีทั้ง Navi มีทั้งพรีเมียม ใครสนใจอยากดูรถทดลองขับนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ ที่บริษัททออโต้ของเรานะสุวินทวงศ์60 ติดถนนใหญ่มาไม่ถูกเปิด Google เลยครับ พิมพ์ว่าทออโต้ทอทงออ่างรอเรือการันแล้วก็ออโต้ครับ แล้วเจอพวกเราได้เลยกับรถสวยๆ แบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้ววันนี้ผมเนทออโต้นะครับ กับน้องไอขออนุญาตลาไปก่อน จัดโปรให้แล้วนะ 899 แล้วเจอกันครับ